สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน มื้อนี้ดอกเตอร์แนนกะสิสิเลี้ยงไก่เด้อค่ะ เอาข้าวให้ไก่กินค่ะ ปกติไก่บ้านดอกเตอร์แนนน่ะจะกินขยะเศษอาหาร ที่เป็นขยะเปียกที่เรากินแล้วเป็นเศษอาหาร เอาโยนให้ไก่กินทุกมื้อทุกมื้อเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝนตกค่ะบ่มีเศษอาหารก็ได้เอาข้าวให้กินเนาะมื้อนี้เนาะหว่านข้าวให้กิน ไก่ประมาณเกือบยี่สิบโตแล้วค่ะอยู่เรือนนี่มีไก่สองประเภท ไก่กระดูกดำไก่ดำไหมค่ะตัวดำๆเนาะแล้วก็จะมีไก่ไก่พันธุ์ไก่แจ้เนาะลายๆเนาะจะตัวเล็กนิดนึง ไก่นี้เราเลี้ยงเพื่อดูเล่นและก็สวยงามยามหลานมาก็สิพาหลานมาดูไก่เอาข้าวให้ไก่ให้เด็กได้เรียนรู้ว่าสัตว์เลี้ยงบ้านเราที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือไก่เนาะมีไก่นะคะ ไก่มีตัวผู้ตัวเมีย อธิบายแล้วก็เสียงไก่ขัน หลานน้อยมาเพิ่นก็สิมาเบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องเออเพิ่นก็อยากมาเบิ่งไก่แต่ไก่นี่บ้านเฮาบ่บ่ได้ฆ่ากินเด้อค่ะบ่ได้ไม่ไม่ได้ฆ่านะคะ เลี้ยงไว้ให้เขาไข่นะ เลี้ยงเพื่อกินไข่เท่านั้น ไม่ได้เลี้ยงเพื่อฆ่ากินเป็นอาหารนะคะ ไข่ไก่นะคะเฮาก็สิได้เก็บทุกมื้อนะคะ เก็บไข่ที่เขาไข่ออกมา ก็เอามาประกอบอาหารเป็นไข่ที่เราได้เลี้ยงเองนะคะ ไก่บ้านเฮาก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไว้ดูเล่นไว้สวยงามแล้วก็กินไข่ ดีหลายค่ะพี่น้อง เกษตรพอเพียงค่ะ สวัสดีค่ะ